สวัสดีครับ YouTube อิสระ channel มาดูคลิปนี้นะครับ เธอคนนี้ก็น่าจะเป็นชาวกัมพูชาที่มาอยู่ประเทศไทยนานแล้วนะครับ เธอพูดไทยได้ชัดมากนะครับ เธอก็บอกว่าประเทศในอาเซียนเขามองว่าเขมรเป็นประเทศที่กระจอกที่สุด และเธอก็บอกอีกว่าคนไทยนี่อยากได้เขมรไหม ไม่มีใครอยากได้แผ่นดินเขมรเลยสักคน เธอก็บอกว่าประเทศของฉันนี่ประเทศเขมรและคนเขมรเป็นคนที่ล้าหลังต่ำตม ไม่มีใครอยากได้พวกคุณหรอก โดยเฉพาะคนเขมร ถ้าเอาพวกคุณมาก็ต้องมานั่งสอนอีก ถึงจะรู้ภาษาคน ถึงจะฉลาดขึ้น เธอนี่พูดแรงมากนะครับ และเธอเองก็บอกอีกว่าเมื่อไหร่พวกเองจะฉลาดขึ้น เพราะทุกวันนี้พวกเองก็อยู่ใต้ล่างของวุ้นเส้น เชื่อวุ้นเส้น วุ้นเส้นให้ทำอะไรก็ทำ วุ้นเส้นมันเป็นสัญลักษณ์ของพ่อแม่พวกเองเหรอ วุ้นเส้นมันเป็นพวกคอมมิวนิสต์ เธอเองก็พูดแทนคนไทยได้ดีมากนะครับ คนเขมรจริงๆ แล้วก็เหมือนอย่างที่เธอพูดล่ะครับ คือล้าหลังนะครับ
បើរបស់ខ្លួនឯងទាំងអស់ សព្វថ្ងៃឯងនៅយ៉ាងណា មកអាស៊ាននេះ ប្រទេសខ្មែរក្រចកที่สุด ประเทศไทยอะอยากได้เขมรไหม ประเทศไทยอะไม่มีใครเขาอยากได้เขมรสักคน ប្រទេសអញមិនមានរាចង់បានផែនដីឯងទៅเด้อ មិនមានរាចង់បានផែនដីខ្មែរ โดยเฉพาะមនុស្សខ្មែរផង ព្រោះវាล้าหลัง វាต่ำตม ไม่มีความรู้ ถ้าเอาพวกมึงมา กูต้องมานั่งสอนอีกเท่าไหร่ พวกมึงจะรู้ภาษาคน พวกมึงถึงจะได้ฉลาดขึ้น អញនឹមផងឯងមកនៅក្នុងសៀម បាក់សនផងឯងប្លា ផងឯងនឹងបានឆ្លាតអង្គីខ្លះ ព្រោះសព្វថ្ងៃផងឯងង មិនក៏ថាង ព្រោះនៅក្រោមអាហ៊ុនសែន អាហ៊ុនសែនឲ្យធ្វើស្ដីក៏ធ្វើ ផងឯងមិនដឹងទេថាហ៊ុនសែន សម្លាប់ផងម៉ែឪបងប្អូនឯងប្លាលើ សឹបនឹងបានមកឡើងកើតកុម្មុយនីសនេះ នេះវាកើតកុម្មុយនីសតើ។